เอมาแล้วจ๊ะเอจ๊ะเอ
พ่อมา
เอ้า
เอาพอมอ
พี่มอด
แม่แม่ไปน้ำบ่เหมือน
ไป จองที่พักแล้วลูก
เออจังของ
แม่แป๋ว
บ่แม่นนั่นแม่
พ่อมอด
พ่อมอด
พ่อมอดตลอดล่ะ
พ่อมอด ลูกสาว แม่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคือพ่อไปมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นหาวคักเด้อวันนี้ขึ้นเด้
<laughs> เพิ่นม่วนหลาย
อยู่ในรถ
ไม่หน่อยกินข้าวเลยดิจ้ะ มีคนนั้นเข่าเลย โอ้ย ห้องน้ำอยู่ใส่บิวตี้ บอกไม่หน่อยนะ อุ้ยอุ้ยทำไมทำผมสวยอ่ะ ไม่ใช่คนตอนกลางวันนะ
คนเดียวกัน คนเดียวกันยังไม่ได้ทำอะไรตื่มเลย นอกจากเปลี่ยนเสื้อน่ะ
หรอทำไมทรงผมมันสวย
ไปสิได้ที่ตัว
เรามาได้พร้อมดีกว่านะ มาแล้ว พ่อยิโทรมาหาแม่มาทันได้พ่อขาวรถสอดแล้ว
อ๋อพ่อต้องไปซื้อกางเกงใน เอาก็พ่อบอกแล้วแล้วก็บอกให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี วันนี้ยินนะว่าพ่อต้องไปซื้อกางเกงในแล้วก็กางเกง อะไรอีก
เป็นอย่างเขา
เขาจะสั่นทำไม
พ่อจ้าเป็นอย่างก็ต้องไปซื้อ
เราเลยว่ามีรัตนาผู้สาวน่ะ
มันยานบ่
เอามันยาน
แสดงว่าไส้เราถิ่มเลยมันบอ
มาจังสี
จะไม่บอกลูกสาวจังสั่นลูกสาวก็บอกแบบนี้ถูกแล้ว
หาตีจะด่าคน มื้อนี้อากาศดีมากเนาะอาจารย์ บาดโอ๊ย
วันนี้มีน้ำเล่นไหม อากาศดีครับ
อากาศดีมาก
หนาวจนเหงื่อแตกเนาะ
เนาะ
หนาวเหงื่อไหลเลยโอ้โหสุดยอด
หลังจากที่ไม่ได้พ่อแดดมา หลายมื้อ
คนเมืองกับบ่ท้อคนเล่นกับบ่ถอยครับ
เต้นว่าสันเนาะหน้าเวที
เขาจะเอามา
นั่งร้องกับม่วนว่าสันน่ะ
ว่างว่าสัน
จักมวนบ่มวนละเหยียบตีนข่อยมาสั่นซับที่เทียน ไปใช้ขี้มือข่อยอยู่สิล่ะแต่ต่ออัน
เพิ่นฮู้อย่างเฮาบ่ทุกคนเลยเนาะ
แม่นว่ามันเป็นนางเอกไงผลละลงเขาจะได้
เอากระเป๋าออกให้พี่ลูก
หมอลำกระเจ้างงเลยแม่ไอ้นี่เป็นแบบ หมอลำเธอเจ้าแม่งงเลยแม่
เอา
ถือไปโดนมันจะฮ้อน เขาเจ้า ถือถือ ถือไปโดนมันจะฮ้อน
สามพันบาทสามของมันหลาย
เดี๋ยวไม่เอาผมไปให้ครับ เดี๋ยว ตอนไหน เตล่าเตล่าให้แล้วนะครับ มีคนฝากมาให้ครับ
พี่นนท์
แล้วอาจารย์สุพิมพ์ว่าไงบ้าง
กินเตี๋ยวเหรอ น้ำมาพี่ ฮะ ไปห้องน้ำหรือไปกินเตี๋ยวเนี่ย
ตำสม
ปาด
ใหญ่พวกมันอีกอะไร ก็ไม่ต้องจับ
แม่คว้าหน่อยไหม
มันมีอยู่แล้วเดี๋ยวบอกแล้วจะไปสิตั้มเอง เฮ้ย อยากชิมฝีมือได้ไหม
พี่หมอนมาช่วยกัน ทำอะไร
มาช่วยกัน
มาครับผมบอกเป็นพี่ซับ เอาเนี่ยมาใส่ นี่ไงพ่อชิตะ น้ำไม่อาบ
กำลังจะอาบ
นี่
ยังไงยังไง
พ่ออาชิตะบอกพริกบ่มี
หวาน อืม เสียดายแท้แม่กินข้าวอิ่มบ้างหันนะ
กินได้ พี่มอนก็กินข้าวปุ้นเศร้าสาเกตมาแล้ว
มาเลยเอต้องได้กินแมันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนที่ทำกับ เอฟ ซี กำแพงเพชรก่อนอันดับแรก
พ่ออะไรโพนทอง พ่อ
พูด
พ่ออีหยังโพนทอง
อยู่ไหน
อยู่โพนทอง
จังบักสังบ่บัดนี้
บอพี่มอนไม่ได้เป็นพ่อรักพ่อเอกเป็น
พ่อเอกรับเออ
ในวันที่นี่พ่อเอกบอกว่าพ่อหยังฮึ
บ่ได้ถ่ายคลิปพร้อมบัดนี้
นั่น
นั่นล่ะเอา
พ่อโพนทอง
พ่อ เอฟ ซี จากโพนทอง
ขอไปหลายๆจ้ะพี่มอนไม่ได้เป็นผู้รัก
พ่อต้อย
พี่มอนก็ว่าต่อเต้าต่อเต้า
พ่อต้อย
ตอมตอมต้อยตอมต้อยแต่จริงๆสิล่ะ
เอาพ่อต้อยโพนทองละใส่
เดี๋ยวขายบัตรก่อน
พ่อต่อยพ่อต้อย พ่อพี่ไหนซื้อไปทีเท่าไหร่
ได้สวดวันที่เท่าไหร่พ่อ
ไปส่วนวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด พี่นุ่นดำดงมาวันที่สิบเจ็ด
สิบแปดน้องอุ๋งอิ๋ง
<laughs> น้องอิงใส่ทุกมืออยู่แล้ว
น้องไฟหมองนี่คือดับ
พ่อชิตานั่นแหละ นี่ พ่อชิตา
สามมือพี่น้องครับ สามร้อยสี่สิบห้าบาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจสามสี่ห้า
คนหาเลขดังง่ายๆสามสี่
ไม่ชอบดึงดึงกัน
อะไร เขาไม่มีวันนี้เขาไม่มีคนดูเลย
มักท่าจับ มักท่าจับโทรศัพท์อีหลี
ทับมาลุง
นักข่าวสาว เออจะจะ
พ่อผมขึ้นที่อยู่บุรีรัมย์
ไปแดกอยู่ไหน แซ่บปากนัว
ใช่ปากแดง
แบนได้อีก
เสียปากนัว
อาจจะบอกครบสูตรแน่มือนี้บ่มีแซ่บปาก
บ้านผู้หนึ่งทรงไฟผู้หนึ่งปานบกกอค่ะ
พ่อพ่อต้องซื้อมา
ยิงบ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อลูกบกกอเค็มแล้ว
กอดเข็มเลยสัน
เห็นว่ากำลังหนัก
โอ้ยเอาไปซาลาซับอีกเลย ซับอีก
จับอีก
เอาอีกบ่เลย ที่ว่าแซ่บหน่อยๆนัวๆไหม
หน่อยๆ
นี่มันคมเด้ คมด้วย คมเอานี่ไป
โอ้โดนๆพอมีดของผม
พ่อจะตามไปบ้านน้ำบ่
มะเขือเกลือ
พอชิตาประเด็ไปบ้านพอชิตานอนอยู่กับกันนะ
ยังไม่ยังอยู่อ๋อคนแล้ว เนี่ยพ่อชิตาอยู่ไหน
อุ้ย
ไปแล้ว
ไปไป
ไปแล้ว
มันไม่เป็นความจริง
เฉพาะมาฮอดไว้เหรอแม่
บ่การตวงพ่อมันบ่เนี่ย
มันจำเป็นตวงนะมั้ง
อืม
แปะเลยเขาตาปั๊บเคยแล้ว เคยแล้ว
รับตารับตาพี่น้องในคลิปกับรับตา
มันเขาตา
พิเศษเอารสดีด้วยนี่
เขาพอดีเลย
คือรถละ แต่ว่าเป็นกระป๋องรถดีเก้านั่นรถอะเทเทเลยลูก บ่เทใส่ทับพีอย่าไปเท
ได้ลายแสบลาย
หลับตา ทุกคนหลับตาโอ้
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายเสียบหลาย
ใส่ลายแสบลาย ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่ลายมาแสบ เข้ม ใส่ลายเข้ม นี่พี่น้องบอกของครับ
เออ ดีดีดี
เออ
แกะกล้องเลยตัวนี้
แกก็ไม่เลย
แจ็คบาทนั่น พันเอ็ดป้า
เรียกแปดชั่วโมง
ลมดีอีหลี
พันเอ็ดก็เจ็ดร้อย โอ้เจ็ดบาท
พันเอ็ดห้าสิบเจ็ดบาท ตั้งไม่หน่อยได้นี่
ว้ามันก็เป็นสีนี่มันต้องสามสีอีก
อะไรจ๊ะ
ชิมก่อน
บักนาวไปลูก
เออพอดี
ก็นี่ละ
เอ้ยไฟมันหลอกก็ซื้อมั้ง
ไม่หรอก
เอาไปใกล้
มันเมียนแล้วล่ะ
คืนอยู่แล้วคืนอยู่แล้ว
เข็ม
คืนอยู่แล้ว
มันจะเข้ม
พี่หมอนซิม
ใส่ขนมจีนอีก
พ่ออาชิตะมันจะมาหันมาพ่ออาชิตะมันวะ
เป็นจะเข้มให้
ภาษาเขมรวันนี้ขอเสนอวันละคำเตรียครับคนเตรีย
ขอใส่อีก
นี่ไงขนมจีนนี่ไง
เออปูน
จะไม่ใส่อันนี้ไหมไม่ใส่ของ
อ๋อจะไปกินกินที่หลัง
ไม่เอา
พอดีแล้ว
เอาเอาขนมจีนลงไปให้มันดูดเค็มก่อนแล้วก็เอาขนมจีนไปกลับอีกทีนึง
อ๋อเราเรามักแบบเรามักแบบกินที่หลัง กินกินขนม
ไม่ไม่เราเขี่ยออก
กินแล้วต้องเอาเป็นตอน
เฮ้ยไม่ได้ใส่น้ำปลาน้ำตาล
มักบ่ล่ะแล้วคนก็บ่มักหวาน
บ่อร่อย
บ่ทันนัวติ
เด็กหน่อยมักน้ำตาล
หันกล้องไปที่ละหันกล้องไปดูของแบมเขาซ้ากันลูกเขาเป็นกิ๊กกันค่ะ
โนค่ะ
นู่นกิ๊ก
เอาน้ำตาลชูรสด้วยนั่น
อันนี้เมียเหรอ
อันนี้เมีย
พอการใช้น่ะ
สมกันดีที่เราเถาๆด้วยกันแรง
เอาไปเอาไปชิมเลยนะเมียหน่อย
เนาะเออทีมสีม่วงได้ครับมันนี่
เอาทีมเดียว
เออ
เขาคือสีสีเหลืองมันมา
แม่แม่หน่อยก็ใส่สีนี่เด้
จริงเหรอเดี๋ยวไป
น้ำตาลยังบ่แตกนะลูกใจเย็นๆเด้อน้ำตาลยังบ่แตกเด้อ
อยู่เขียนยังไงจ๊ะนั่นแหละ
เฮ้ยยังไงจ้าเหรอมาใหม่ใช่ไหมนี่ยังไง
แม่จ้าเปิดจอง
แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
ยามเราบอกกับ เอฟ ซี
แต่ว่ามุฮัมมัดก็บอกคือเราได้แม่จ๋าเลยแม่แม่อย่าด่าหนูจ้า
เนี่ยมาบอกมันคือจังอันตัดจริตตะปอ
แม่นเหรอมึง
น้องน้องบอกเป็นตาฮัก
เออ
เออน้องว่าเป็นตาหักเขาตาหักบอกกันเนาะ
เป็นตาซัง
คนน้องมันบอกคือกันนะเอาสีบอกคือกันบ่ได้ดอก
ไอ้ที่ว่าพ่อจ๋า
เธอก็ออกไปดูแลพ่อจ๋า
โอเคจ้า อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะจ้า
อีห้ามึง
วันที่ สิบเก้าเออวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด นะจ๊ะ สามร้อยสี่สิบห้า บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ
ไปเอง ทำเองกินเองนักเรียน
ใส่ปุ้นด้วย